เดอะพรีมเฮาส์รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้แบบบ้านแล้วก็ใบขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับก็รอแค่เจ้าของบ้านนะครับ นัดว่าจะขึ้นเสาเอกเสาโทกันวันไหนนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ผมจะทำ playlist เอาไว้ชื่อ playlist บ้านโนนไม้แดงตำบลสุรนารีนะครับ ทุกคนจะสามารถเข้าไปติดตาม แล้วก็ดูความคืบหน้างานการก่อสร้างได้ทุกขั้นตอนงานจนกว่าบ้านหลังนี้จะสร้างเสร็จนะครับ องค์ประกอบบ้านหลังนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับสามห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องซักล้าง หนึ่ง ห้องเก็บของนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านของเพื่อนผมเองนะครับ แล้วก็ให้โจทย์ผมมาสร้างบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้นะจะถูกสร้างขึ้นนะครับสองหลังอีกหลังนึงเนี่ยรอแบบเสร็จก่อนนะเพราะว่ามีขนาดที่สั้นกว่านะครับ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่จะสร้างแบบว่า mirror เข้าหากัน แล้วก็จะมีในส่วนของงานเติม โรงจอดรถนะครับ ด้านหน้าร่วมกันนะครับ ก็ฝากติดตามบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะครับบ้านหลังนี้ก็จะเป็นคิวที่สามของปีนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับจะสร้างบ้านนะครับทักมาได้นะต้องบอกว่าราคาเนี่ยเป็นไปตามแบบบ้านและรายการวัสดุนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะมาตอบราคาปุ๊บปั๊บเลยเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะครับ ต้องขอดูรายละเอียดต่างๆเสียก่อน ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ